สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับผม สวัสดีพี่น้องชาวเพจและชาว ยูทูบ ครับ ก็ ยังคง อยู่ในโรงโม่เหมือนเดิมครับผม ต้องการหินคลุกสวยๆสั่งได้ครับผม ราคาไม่แพงครับ ฝนตก บ่อยช่วงนี้ก็สั่งได้ครับผม รอบบ้าน กลับบ้านพุ่นละ พักพวกเขาถามครับผม ไปลงใส่ล่ะ
รุ่งเรื่องครับ
เอาเสียงเลี้ยงเดียว เราบ้านน้ำแถวแถวนี้ล่ะบ้านอยู่แถวนี้ บ้านอยู่ใกล้ๆน้องโมนี่อืมอืม
บ่ายมันไก่เนาะ
เออ หินก็ อันนี้ก็หินก้อนใหญ่ครับ สวยมากเลย หินสามสี่หินสามแปดต้องการ สั่งได้ครับผม ราคาไม่แพงครับผม หน้าบ้านมีน้ำขัง วันนี้ก็มาแต่เช้าสักหน่อยครับผม เจ้า เอฟ ซี ทรงพลังครับ เสี่ยฮิโน่ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาตไป เอาหินครับผม ครับ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ครับ สวัสดีครับ